เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming simulator 19 อีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับที่เราไปเกี่ยวข้าวนะฮะแต่ว่าเราเกี่ยวข้าวไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามันเป็นแปลงใหญ่มากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะเอา6ล้อนะครับผมนี่ครับก็เอาไปขนข้าวนะครับเดี๋ยวเราจะขนข้าวไปขายกันนะครับผมนี่อันนี้เป็นฮีโน่นะครับผม นี่ครับฮีโน่500ครับเป็นสีแดงนะเมื่อวานเราเล่นสีน้ำเงินไปนะครับผมก็อันนี้ผมไปแต่งเพิ่มมานะครับใส่หมวกยุ่นนะทุกคน นี่ครับนี่เปลี่ยนสีครับเปลี่ยนสีนะครับสีน้ำเงินผมรู้สึกว่ามันมืดเกินไปนะครับผมก็เลยเอาสีแดงนะครับผมนี่ครับ ก็ไปใส่กระชังมาเรียบร้อยนะครับเหมาะสำหรับขนข้าวนะฮะ นี่ครับ ของแต่งก็จะประมาณนี้นะติดสติกเกอร์เพิ่มนิดหน่อยนะครับนี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะทุกคนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปขนข้าวก่อนนะครับตอนนี้นะครับข้าวก็อยู่ในอุ้มของรถเกี่ยวนะทุกคน รถเกี่ยวที่เราขับเมื่อวานนั่นแหละนะครับ นี่ ไปครับเดี๋ยวเอา6ล้อไปใส่ข้าวก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเอาข้าวไปขายนะครับแล้วก็จะพาเกี่ยวข้าวด้วยนะฮะ เมื่อวานก็เกี่ยวข้าวครับแปลงใหญ่นะครับผมมันเกี่ยวไม่เสร็จนะครับพอดีคลิปมันยาวเกินนะครับก็เลยต้องมาต่อ2คลิปเลยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบนะครับคลิปเกี่ยวข้าวนะฮะก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับ นี่ โอ้รถเบรกรถมันไหลป่ะ รถไหลครับรถไหล นะฮะถนนลื่นนิดหน่อยนะครับ นี่ไปแล้วไปแล้ว ฮีโน่FC9J หรือเปล่า ใช่ไหมเครื่องอะไรผมไม่แน่ใจนะ เครื่อง JO 8C 9C อะไรนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับรถรุ่นนี้ นะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับ มาครับแปลงเก่าแปลงเดิมครับ ที่เก่าที่เดิมนะครับ หากินใกล้ๆบ้านครับ <laughs> ยังแบบไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะครับ ดูดีครับแถวบ้านมีแต่แบบนาข้าวครับแปลงนี้ก็ประมาณ300ไร่ได้มั้งครับดูดี โอ้โหแล้วเราคือแบบรถเกี่ยวคันเดียวไงนะครับ เกี่ยวไม่เสร็จสักทีนะฮะ อันนี้ก็รอรถเกี่ยวอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โหทางลื่นมากเลยนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับผมเมื่อคืนนะ ถนนลื่นมากเลยนะครับ นี่ครับเมื่อวานนะครับ จอดรถเกี่ยวไว้นะครับผม อยู่ที่นานะฮะ ไหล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 โอ้ยถนนลื่นมากเลยครับ นี่ข้าวเต็มอุ้มแล้วนะฮะ เดี๋ยวจอดรถ6ล้อไว้ก่อน เดี๋ยวเอาข้าวใส่นะครับเอาข้าวใส่ ในอุ้มนะฮะ เอ้ยไม่ใช่เอาข้าวใส่ในอุ้มดิเอาข้าวใส่ใน6ล้อนะครับผม มาสตาร์ทเครื่องครับ เริ่มงานครับเริ่มงาน เดี๋ยวขออนุญาต เทข้าวนะครับใส่6ล้อนะฮะ เตรียมตัวเอาไปขายครับ นี่6ล้อเราครับ ข้าวอุ้มหนึ่งนี่คือแบบมันเยอะมากเลยครับ ประมาณ 2-3 ตันได้นะฮะ อุ้มรถเกี่ยวใหญ่นะครับ นี่ดู เผลอๆน่าจะเต็ม6ล้อนะครับ นี่ โอ้ย โอ้โหเต็มเรียบร้อย เต็มไวมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ลูกน้องผมนะฮะเกี่ยวข้าวรอแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาข้าวนะครับไปเทที่ไซโลนะเอาข้าวไปขายนั่นแหละนะครับ นี่รถเกี่ยวนะครับรถนป๊อป 3D นะครับ แอบเอาไป แต่งมานิดหน่อยครับนี่ไปเปลี่ยนสี นะครับ <laughs> รถเกี่ยวข้าวซิ่งครับผมปอเจริญการช่างนะฮะ เราจะเปลี่ยนให้ลูกน้องเราขับนะครับ ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย เดี๋ยวระหว่างรอเกี่ยวข้าวนะครับเราก็จะเอาข้าวไปขายนะฮะเอ้ยขึ้นผิดคันนะครับ โอเคขึ้นคันนี้เอาขึ้นรถไถเฉยเลย <laughs> อะไรวะ ไปครับผม นี่เอารถใหม่มาก็ต้องแบบใช้คุ้มหน่อยนะฮะ6ล้อ แบบสีแดงนี่คือแบบก็แจ่มเอาเรื่องอยู่ นะครับ นี่โอ้โห รถคือแบบสูงมากครับ ข้อเกษตร6ล้อครับผม6ล้อช่วงล่างมันจะแข็งนะครับมันจะเหมือนมันจะยกล้อนิดหน่อย นะฮะ เหมือนมันจะหนักๆท้ายยังไงก็ไม่รู้นะช่วงล่างมันแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ6ล้อ อันนี้บรรทุกหนักครับก็จะประมาณนี้นะ หน้าแงนอ่ะบอกเลย ข้าวน่าจะ10 ตันได้มั้งนะครับหมดนี่ <coughs> ไปฮะ เดี๋ยววิ่งออกจาก ไร่ก่อน ไร่ข้าว โอ้ยทางไม่ดีอีกแล้ว ไปครับไปไปโอ้ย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 ล้อหน้ายกครับโอ้โห หกล้ออย่างแจ่ม ไปครับเดี๋ยวขับภายในหน่อย ขับภายในหน่อยขับภายในหน่อย หกล้อช่วงมันยาวครับหกล้อคันนี้นะ โอ้ มันตกว่ะมันตกคลอง เรากลับมานะครับก็ข้าวก็น่าจะเต็มอุ้มพอดีครับ ไปไป ไปไปไปโอ้โห ลงคลองอีกแล้ว เดี๋ยวเราวิ่งเข้าเมืองครับ วันนี้นะ รถก็จะเยอะนิดหน่อยนะฮะ โอ้โหรถเยอะมากเลย ในเมืองครับ ไปทางไหนดีเรา เอารถใหญ่มาก็ลำบากนิดหน่อยครับ ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรหน่อยครับขับรถในแบบนี้นะ ทางก็เล็กครับรถก็เยอะ เดี๋ยวผมวิ่งออกถนนใหญ่เลยนะครับ โอ้รถมารถมา ไปไปลูกพี่ไป ไปครับไปครับ นี่จัดแต่สามชาหน่อย ไปครับผม นี่ ซิ่งด้วยครับรถหกล้อเราครับไม่ธรรมดานะ สิงทางเรียบครับนี่สิงทางเรียบ เดี๋ยวขอไปทางลัดหน่อยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวต้องลงไปเปิดไอ้อันนี้ โอ้โยกเยกโยกเยกเลยครับ รถหนักครับ ใส่กระชังมาครับเป็นกระชังตะแกรงเหล็กนะทุกคน เปิดหน่อยเปิดหน่อยขอใช้เส้นทางหน่อยครับ ไปทีนี้ ทางตรงแล้วก็จะซิ่งหน่อยครับ เดี๋ยวเอาไปเทไว้ที่ลานนะครับ โอ้ พุ่งพุ่ง โอ้ล้อหน้าเหมือนมันจะลอยนิดหน่อยครับผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงแล้วนะ เอาแล้วเราก็มาถึงที่ลานไปที่เรียบร้อยครับ นี่ลานเปิดหรือเปล่าเนี่ยลานซื้อข้าว ลงไปดูหน่อย เปิดไหมเปิดไหม ไม่เปิดแล้วเปิดเองเลยครับ เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักครับผม กี่ตันวะเนี่ย ทั้งหมด17ตันนะครับผมโอ้เยอะมากเลยครับ น้ำหนักเกินไป2ตันนะฮะ เดี๋ยวเอาไปเทไว้ในโกดังนะครับเทข้าวนะครับ ขายข้าวครับผม
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
เราน่าจะเป็นคนแรกครับที่มาขายข้าว
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
นี่โอเค ขออนุญาตดำเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บดำเลย สวยงาม หมดแล้วครับ มาไวไปไวครับ ไปครับช่างรถเปล่าออกหน่อยครับ รถเปล่า7ตันนะครับผมข้าวก็10ตันนะฮะพอดี ไปครับทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ รถเกี่ยวหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ยรอได้ยกเว้ย โอ้ตายแล้ว ผมไม่รู้ว่าออกทางนี้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยแล้วกัน มันทางวนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้น่าจะออกไม่ได้เว้ย โอ้น่าจะเป็นทางลัดนะครับตรงนี้นะ โอ้ยกล้อเอ้ยยกล้อว่ะ <laughs> ยกล้อครับยกล้อ ภายในแบบโล่งมากเลยครับไม่มีอะไรเลย หัว ตอนเดียวครับ โอ้มันบอกทางนี้นี่หว่า โอ้รถเกี่ยวเราข้าวน่าจะเต็มอุ้มแล้วครับเห็นจอดอยู่นิ่งๆอยู่ เดี๋ยวไปดูสักหน่อย ข้าวน่าจะเต็มอุ้มพอดีครับ โอ้เกี่ยวได้ครึ่งแปลงครับโอ้เกี่ยวได้แบบโคตรเยอะ นะครับผมถือว่าไวอยู่ครับเกี่ยวข้าวนะฮะ โอ้ข้าวตอนนี้เกี่ยวไม่หมดเว้ย ดูซิดูซิโอ้ข้าวมันเต็มครับผมข้าวมันเต็มนะ โอเค มาแล้วมาแล้ว เกี่ยวได้เยอะนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับลูกน้องเรา เดี๋ยวกลับลำก่อน โอเค ข้าวไม่ลงมา อ้าวข้าวทำไมมันลงทีละนิดทีละนิดนี่ ข้าวไม่ลงนะครับเดี๋ยว สักครู่ เหมือนข้าวจะไม่ยอมลงครับมันไม่ตรงจุดมันหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปดูรถเกี่ยวก่อน น่าจะเป็นที่รถเกี่ยวหรือว่าเป็นที่อะไรสักอย่างแหละ จอดใกล้เกินไปครับ โอเค นี่เรียบร้อย ใส่ข้าวก่อนครับใส่ข้าวก่อน หมดหรือยังเนี่ยหมดแล้วนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ <coughs> ได้ครึ่งแปลงครับเดี๋ยวพักก่อนนะครับผม
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็เดี๋ยว ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็เหลืออีกครึ่งแปลงครับเดี๋ยวมาเกี่ยวต่อให้เสร็จนะฮะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ